ในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง กรมทางหลวง ได้ดำเนินงานตามภารกิจ เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยในการเดินทาง รวมถึงดำเนินงานโครงการก่อสร้าง เพื่อแก้ปัญหาจราจร ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ การเตรียมความพร้อมในช่วงฤดูฝน อาทิ ดูแลสภาพเส้นทางไม่ให้มีหลุมบ่อ เส้นจราจรมีความชัดเจน ความพร้อมของระบบไฟฟ้าแสงสว่างความชัดเจนของระบบป้าย โดยการทำความสะอาดป้าย และอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัย รวมถึงตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างป้ายแนะนำ นอกจากนี้ยังได้กำจัดวัชพืชบริเวณรั้ว และขุดลอกรางระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม การขยายเวลาโปรโมชั่น M-Flow สำหรับสมาชิก หลังจากที่กรมทางหลวงได้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ ระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกแล้วกว่า สามแสนสองหมื่น คัน โดยตั้งแต่เปิดให้บริการ กรมทางหลวงได้จัดโปรโมชั่นสำหรับผู้สมัครใช้บริการแบบเต็มรูปแบบ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มโฟลว์ไทย ดอท คอม Mobile Application M-Flow Thai และจุดบริการ ซึ่งจะได้สิทธิ์วิ่งฟรี สอง เที่ยว พร้อมรับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเที่ยวที่วิ่ง จำนวน หนึ่งแสน สิทธิ์ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ล่าสุด กรมทางหลวงได้ขยายเวลามอบส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกเที่ยว สำหรับสมาชิก M-Flow ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าจะครบจำนวนตามที่กำหนด โครงการก่อสร้างได้แก่ ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบสอง สายทางยกระดับบางขุนเทียนปากท่อ มีจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อกับโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก แบ่งการก่อสร้างเป็น สาม ช่วงได้แก่ ช่วงบางขุนเทียนเอกชัย ระยะทาง แปดจุดสาม กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทาง สิบหกจุดสี่ กิโลเมตร ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้าง และช่วงบ้านแพ้วปากท่อ ระยะทาง สี่สิบเจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งจะก่อสร้างในอนาคต สำหรับช่วงเอกชัยบ้านแพ้วที่เริ่มดำเนินการก่อสร้างในปีนี้ มีจุดเริ่มต้นบริเวณกิโลเมตร ยี่สิบบวกสองเก้าห้า พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร และสิ้นสุดบริเวณกิโลเมตร สามสิบหกบวกหกสี่ห้า พื้นที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งโครงการนี้ใช้เงินทุนค่าธรรมเนียมผ่านทาง หรือกองทุนมอเตอร์เวย์ ในการก่อสร้างงานโยธาโดยออกแบบเป็นทางยกระดับบนถนนพระรามสอง ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร มีจุดขึ้นลงจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ จุดขึ้นลงมหาชัย สอง จุดขึ้นลงสมุทรสาคร หนึ่ง จุดขึ้นลงสมุทรสาคร สอง และจุดขึ้นลงบ้านแพ้ว โดยภาพรวมช่วงบางขุนเทียนเอกชัย และช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว คาดว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับอีกหนึ่งโครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินงาน คือ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางแยกต่างระดับลำลูกกา เป็นโครงการเพื่อแก้ปัญหาการจราจรหนาแน่น บริเวณทางแยกต่างระดับลำลูกกา ที่ติดสะสมเข้าไปในมอเตอร์เวย์หมายเลข เก้า ปัจจุบันมีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าโครงการนี้จะก่อสร้างแล้วเสร็จเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก